บปุ่นจากกอสิน .me นะครับ วันนี้จะพามาชมห้องเช่านะครับ ที่ซอยลาดพร้าว 60 นะครับผม นะฮะอันนี้จะเป็นออฟฟิศให้เช่าอยู่ตรงซอยลาดพร้าว 60 นะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือมีลานจอดรถด้านหน้านะครับ เราสามารถจอดรถและลงของได้เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจอดรถเนี่ยตลอดเรียงรายตรงหน้าอาคารเนี่ยครับไปจนถึงตรงนู้นนู่นนู่นนู่นนะครับ ตรงนู้นเลยนะฮะไปสามารถจอดไปถึงพื้นที่นู้นตรงนู้นได้นะครับ ก็คือจอดวนเวียนกับลูกบ้านท่านอื่นๆนะครับ ทีนี้อันนี้คือซอยลาดพร้าว 60 นะครับ เราสามารถจอดเดินทางจากถนนลาดพร้าวนะฮะเข้ามาในนี้แล้วก็ลงของตรงหน้าออฟฟิศเราแล้วก็เอาของ ลงหรือว่าให้เจ้าหน้าที่เราเข้าไปทำงานได้เลยนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูพื้นที่ด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าพื้นที่ด้านในเป็นยังไงนะฮะ หน้ากว้างของออฟฟิศขนาด หน้ากว้าง 4 เมตรนะครับ แล้วก็ลึก 20 เมตรนะครับ เพดานสูง 3 เมตร 40 นะครับ นี่นะฮะ3 เมตร 40 นะครับ เข้ามาก็จะมีแอร์ให้แล้ว 1 ตัวนะครับ เข้ามาแล้วก็จะมีห้องเล็กๆ ห้องนี้นะฮะ เป็นกั้นไว้สำหรับอาจจะใช้เป็นห้องประชุมหรือห้องเก็บของนะครับ มีแอร์ให้แล้ว 1 ตัวเหมือนกันนะครับผม เราก็จะมีพื้นที่ด้านหน้าที่ว่าไว้ให้ถ้าเจ้าหน้าที่นั่งทำงานนะครับผม ห้องนี้ก็เหมาะกับการเป็น สำนักงานนะฮะ เป็นที่เก็บของ นะฮะ ลงของสะดวกนี่คือสภาพห้องน้ำนะครับ น้ำก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ออฟฟิศพร้อมใช้งานนะครับ มีแอร์ให้แล้ว2ตัวนะครับผม ทีนี้ไปดูกันต่อ นะครับอันนี้เป็นห้องข้างหลังนะครับ ที่นี่จะมีห้องข้างหลังให้อีกห้องหนึ่งนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ มีเคาน์เตอร์นะครับ ให้ทำข้าวนะครับ แล้วก็ มี ประตูนะครับ แบ่งชัดเจน2ส่วน แล้วก็จะมีห้องข้างหลังเลยนี่นะนี่ไปข้างหลังละนะฮะนี่เป็นด้านหลังของโครงการมีถนนอยู่นะครับ ข้างหลังจะมีเคาน์เตอร์ครัวให้เราสามารถทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำออฟฟิศเนี่ยเราอาจจะมาทำกิจกรรมจัดเรียงเอกสารหรือว่า อะไรอื่นๆในพื้นที่ด้านนอกซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ได้นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นถนนด้านหลังของโครงการนะครับ ซึ่งจะไม่มีคนอื่นเข้ามาพลุกพล่านนะครับ จะมีแต่ ถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องขออนุญาตกับทางนิติก่อนนะครับ ถึงจะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ได้ นะครับ มีร่มรื่นนะครับผม นี่ถอยมาให้ดูหน่อยนะครับ โอเค อันนี้กลับไปดูด้านหน้ากัน ที่นี่ก็เหมาะกับการที่จะทำเป็นออฟฟิศนะครับ ก็คือที่นี่เรามีร้านอาหาร อยู่ใกล้ๆนะครับมี อยู่ข้างหน้าก็จะมีรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าสถานีโชคชัย4นะครับผ่านนะครับมีรถเมล์ผ่านนะครับ ที่นี่ก็ไม่พลุกพล่านนะครับอย่างที่เห็นเนี่ย นี่เป็นเวลาประมาณสักบ่ายสองนะครับของวันธรรมดาวันหนึ่งนะครับ ก็คนไม่พลุกพล่านอะไรนะครับผม จุดเด่นอย่างที่บอกนะครับก็มีที่จอดรถด้านหน้าสามารถให้ผู้มาติดต่อแขกที่มาเยี่ยมสามารถจอดรถด้านหน้าหรือเราอาจจะลงของหรือให้พนักงานเราจอดรถได้นะครับ วนเวียนจอดกับคนที่มาติดต่อท่านอื่นๆนะครับลูกค้าคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะจอดรถข้ามคืนทำอย่างไรนะฮะจอดรถข้ามคืนด้านหน้าเราเนี่ยเราจอดได้ของเราอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะจอดข้ามคืนเพื่อความปลอดภัยมีลานจอดรถอยู่ข้างบนนะฮะนะเห็นไหมฮะมีลานจอดรถอยู่ข้างบนนะครับตลอดยาวเนี่ยนะฮะน่าจะจอดได้ประมาณสัก300คันนะครับ2ชั้นชั้น2กับชั้น3นี่นะครับส่วนถ้าเป็นส่วนที่อยู่ใกล้เราเนี่ยเราก็จอดตรงข้างหน้าของเราตรงนี้นะครับผม แหล่งอำนวยความสะดวกแล้วครับ ก็ตรงด้านหน้าเนี่ยเราก็จะ ถัดไปหน่อยจะเดินไปสุดด้านหน้าเลยเนี่ยประมาณสัก200เมตรจะเป็น รถไฟฟ้า โชคชัย4ครับแล้วก็ ถ้าติดเราเนี่ยจะเป็นร้านอาหารตรงนี้นี่นะฮะตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็จะตรงไปหน่อยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับถ้าเดินไปทางขวานี้ไปหน่อยนะฮะประมาณสัก200เมตรก็จะเจอเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม ก็นี่ก็เป็น สภาพโดยทั่วไปของหน้าโครงการนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับข้างบนนะครับมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสที่เราสามารถไปใช้บริการได้นะครับผม ก็ ขอแนะนำประมาณนี้ครับผมถ้ามีคำถามอะไรก็ติดต่อ มาที่ไลน์ของทางผมได้เลยนะครับผม นะฮะ โอเคขอบคุณมากๆครับถ้ามีอะไรก็สอบถามมานะครับหวังว่า จะได้เป็นลูกบ้านกันนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ